น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ไม่ต้องไปวัดก็ได้บุญเท่ากัน วิธีทำบุญไม่เสียเงิน แต่ได้บุญมหาศาล ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ไม่ต้องไปวัดก็ได้บุญเท่ากัน วิธีทำบุญไม่เสียเงินแต่ได้บุญมหาศาล หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พอตื่นเช้ามาขณะล้างหน้าหรือดื่มน้ำ ให้ท่านว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก่อนจะกินข้าวก็ให้นึกถวายข้าวพระพุทธ เป็นอนุสติอย่างหนึ่ง ออกจากบ้านเห็นคนอื่นเขากระทำความดี เป็นต้นว่าใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน มีข่าวงานบุญต่างๆ ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขา ผ่านไปเห็นดอกไม้ที่ใส่กระจาดวางขายอยู่ หรือดอกบัวในสระข้างทาง ก็ให้นึกอธิษฐานถวายเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วต้องไม่ลืมอุทิศบุญให้แม่ค้าขายดอกไม้ หรือรุกขเทวดาที่ดูแลสระบัวนั้นด้วย ตอนเย็นนั่งรถกลับบ้าน เห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อมบูชาพระรัตนตรัย โดยว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นการบูชาระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก่อเกิดอานิสงส์แห่งบุญในดวงจิต เวลาไปที่ไหน เห็นข่าวคนตาย คนเจ็บ คนป่วย คนที่กำลังมีความทุกข์ก็ดี ผ่านจุดที่คนตายบ่อยๆ เห็นศาลเจ้า ศาลพระภูมิก็ดี ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า บารมีรวมของครูบาอาจารย์ อันมีหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด แผ่บุญไป เป็นการเจริญเมตตา ฝึกจิตให้มีพรหมวิหาร ก่อนนอนก็นั่งสมาธิ เอนตัวลงนอนก็ให้นึกถึงคำบริกรรมภาวนาไตรสรณคมนี้จนหลับไป ตื่นขึ้นมาก็บริกรรมภาวนาต่อไปอีกตลอดวัน เหล่านี้คือตัวอย่างเทคนิคการตะล่อมจิต ให้อยู่แต่ในบุญกุศลตลอดวัน และได้บุญมากกว่าการทำทาน โดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เป็นการทำให้ดวงจิตเราเกิดแสงสว่างบุญ ทุกขณะลมหายใจเข้าออก สะสมบุญได้ตลอดทั้งวัน เวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไร คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้ยศตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร เป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านเคยสอนไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆ ไปเลยว่า ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักเมตตา ส่วนปราศจากความทุกข์ก็เป็นการตัดสิ่งไม่ดีให้หมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือการพบแต่ความดีเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะแม้เราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ไม่ดี เงินนั้นเราอาจเอาไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศมีตำแหน่ง หากปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งไปข่มเหงคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป แม้จะมีแต่ใครๆ ก็รักเมตตา แต่หากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนั้นให้รัก หลอกคนนี้ให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญา พอที่จะรู้ว่า ความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงาน หายศหาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก แม้เกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ใครๆ ก็หันมารัก ที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็รู้ว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ ไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป นรกไม่ได้เยี่ยมเยือน ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ดังนั้นเวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นกัน ว่าขอให้พบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ ลำดับต่อไปเราจะขอแนะนำ 16 วิธีเพิ่มบุญให้กับตัวเอง โดยทำได้ทุกที่ทุกเวลา ยิ่งทำยิ่งได้ ไม่ต้องไปวัดก็ได้บุญเท่ากัน การทำบุญก็คือการได้เป็นผู้ให้ ให้อะไรก็ได้ ให้ความรัก ให้ความรู้ ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ ให้โอกาส ให้อภัยทาน ให้ธรรมะเป็นวิทยาทาน ให้การสังคมสงเคราะห์ ให้น้ำจิตน้ำใจแก่ผู้อื่น แม้กระทั่งให้เวลาแก่ตนเองและครอบครัว ยิ่งสมัยนี้มีภารกิจมากมายรัดตัว มักไม่ค่อยมีเวลาทำบุญมากเท่าไหร่นัก แถมยังเข้าใจผิดกันอีกว่า การทำบุญคือการไปวัดไปถวายสังฆทานเพียงอย่างเดียว ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำบุญ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมีวิธีทำบุญแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องไปวัด และประหยัดเวลามาฝากกัน เหมาะมากๆค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปทำบุญ ให้ทำตามนี้ได้เลย 1. ดูแลพ่อแม่บุพการี ปู่ย่าตายายที่อยู่ในบ้าน ให้ท่านมีความสุข พ่อแม่คือพระประจำบ้าน อย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจ หรือเป็นทุกข์ใจ ถ้ามีโอกาสทำดีก็ควรหมั่นทำ อาจจะพาไปเที่ยว ซื้อของมาฝาก และเรียกพวกท่านให้มารับของที่เราซื้อมา เท่านี้ก็เป็นการทำบุญที่ดีที่สุดแล้ว 2. ตักบาตรตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงาน ตื่นเช้าขึ้นอีกสักนิด รู้จักการให้มากกว่าการรับ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ 3. สวดมนต์วันละหนึ่งบท สร้างสมาธิด้วยการสวดมนต์แค่วันละหนึ่งบท ให้พระธรรมช่วยขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ อาจเป็นบทสวดง่ายๆ เช่น การแผ่เมตตา หรือว่าบทอิติปิโส แต่ถ้ามีเวลาหน่อย ก็สวดพระคาถาชินบัญชรหนึ่งจบก็จะดีค่ะ 4. ถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว อาหารคาวหวาน หรือว่าจะเป็นดอกไม้ พวงมาลัย ให้พระพุทธรูปที่บ้าน พระพุทธรูปประจำบ้าน เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีของคนในบ้าน เราจึงควรดูแลท่านให้ดีค่ะ 5. นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 5 นาที แบ่งเวลาแค่วันละ 5 นาที อยู่กับตัวเองด้วยการทำสมาธิเสียบ้าง ไม่เรียกว่าเสียเวลา 6. ไม่กินเนื้อสัตว์สักหนึ่งวันในสัปดาห์ ลองไม่เบียดเบียนสัตว์ดูบ้าง ได้ทั้งบุญและสุขภาพที่ดีในเวลาเดียวกัน 7. พูดคุยหรือสั่งสอนเรื่องธรรมะ แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องพระธรรมซึ่งกันและกัน จะช่วยให้รอบรู้มากขึ้น 8. ทำบุญกับพระสงฆ์ที่พบระหว่างการเดินทาง เช่น หากเราพบเจอพระสงฆ์ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ก็อาจจะไปบอกท่านว่า เราต้องการที่จะทำบุญ เนื่องจากไม่มีเวลาที่จะไปวัด และขอเสนอตัวขับรถไปส่งท่านณจุดมุ่งหมาย หรือว่าอาจจะถวายเงิน ผ้าไตร ผ้าจีวร หากพบว่าท่านกำลังซื้ออยู่ หรือว่ามีร้านอยู่ใกล้ๆพอดี 9. ถ้าทราบว่าใครเดือดร้อนเรื่องใดๆ ก็ให้ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ และเราก็ต้องไม่เดือดร้อน ทำตามกำลังและความสามารถของเราที่เราพอทำได้ และเราต้องไม่ลำบากด้วย เช่น ช่วยคนแก่ให้ข้ามถนน ให้เงินคนที่ไม่มีเงินกินข้าว หรือเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดเป็นต้นค่ะ 10. ให้คำแนะนำดีๆ กับผู้ที่มีความทุกข์ และเดินเข้ามาขอคำแนะนำจากเรา คำแนะนำของเราจะต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย 11. ช่วยคนที่เขาเอาของมาขาย ข้อนี้ยกเว้นลอตเตอรี่นะคะ เพราะหากเป็นลอตเตอรี่ เรามักจะหวังผลจากลอตเตอรี่ที่เราซื้อ ว่าอาจจะถูกรางวัล ซึ่งการทำบุญตรงนี้ เราจะต้องไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น 12. ดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านเป็นอย่างดี เช่น อาบน้ำ ดูแลจานใส่อาหารให้สะอาด ดูแลเรื่องความสะอาดเรียบร้อยของกรง หรือว่าที่อยู่ หมั่นพูดคุย คอยสังเกตว่าเขาชอบหรือรักอะไร ก็ให้เขาไป เช่น ชอบนอนในถุง หรือชอบนอนกับตุ๊กตา โอกาสพิเศษก็มอบของให้เขาด้วยเช่นกัน อย่าคิดว่าเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงค่ะ 13. จานชาม กินเสร็จแล้วควรล้างขึ้นมาทันที หรือว่าถ้าไม่มีเวลา อย่างน้อยที่สุดก็ควรล้างเอาเศษอาหารออกให้หมดก่อน เพราะไม่เช่นนั้น มดจะเดินขึ้นมาบนเศษอาหาร ทำให้เวลาล้างต้องราดน้ำไปที่มดทั้งหมด และจะเป็นการฆ่าสัตว์แบบไม่ได้ตั้งใจ 14 ถือศีลห้า คือ 1. ตั้งใจงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. ตั้งใจงดเว้นจากการลักขโมย 3. ตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. ตั้งใจงดเว้นจากการพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ และ 5. ตั้งใจงดเว้นจากการดื่มสุรา 15. ให้อภัยในสิ่งที่เขามาว่าเราไม่ว่าจะเรื่องใดๆ ก็ตาม การให้ทานแม้ว่าจะมากถึง 100 ครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทาน แม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม การให้อภัยทานก็คือการไม่ผูกโกรธ ไม่อาฆาตจองเวร ไม่พยาบาท คิดร้ายผู้อื่นแม้แต่ศัตรู ซึ่งเป็นบุญกุศลแรงและสูงมากในฝ่ายทานค่ะ 16. สิ่งของที่ไม่ใช้ก็ให้คนอื่นไปใช้ประโยชน์ เช่น เสื้อผ้า หนังสือที่เราไม่ใช้แล้ว ไม่มีค่าแล้วสำหรับเรา อาจมีค่าอย่างยิ่งสำหรับคนอื่นค่ะ ลองแบ่งปันให้พวกเขาดูบ้าง คนที่ไม่มีเวลาหรือว่ามีเวลาน้อย เราสามารถทำตามทั้ง 16 ข้อนี้ได้ เพียงเท่านี้ คุณก็ได้บุญที่ยิ่งใหญ่แล้ว นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ